ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาปล่อยสัตว์ปล่อยปลานะครับ ช่วงที่เขาขุดคลองไปแล้ว ให้ชีวิตเป็นทานนะครับ
อันนี้ก็เขาก็ทำฝ่ายกั้น
คนเราเกิดมาสร้างบารมีนะครับ การให้ชีวิตสำคัญมากนะครับ เสียนะ
อันนี้เป็น
นะครับ ปลาที่เตรียมปล่อยปลาหน้าเขียงเลยครับ สามตัวนะครับ ให้ชีวิตนะครับ เราย่อมได้ความความแข็งแรง แล้วมีอายุไขที่ยืนยาวนะครับ เราปล่อยปลาหน้าเขียงสามตัวครับ
ที่สองคน
ถือไปนะครับ อ่ะ โชว์หน่อย ยก อืม